ครับ วันนี้จะมาเปิดกล่องฮอตัวใหม่ Fly wing FW สี่ห้าศูนย์ แอล เราจะมาดูซิว่าข้างในมีอะไรมั่งครับ เปิดแล้วครับ ข้างในมีพร้อมทุกอย่าง มีเบส อันนี้หาง เครื่องชาร์จ วิทยุ แบตเตอรี่ มีหกเหลี่ยม อันนี้เรามาดู ตัวนี้คือวิทยุทันสมัย FlySky ไอ หก เอส ลองเปิดแล้วครับ หน้าจอดิจิตอล ออกแบบสวย หน้าตาน่าใช้มาก โรงงานเขาติดสติ๊กเกอร์คำสั่งทุกอย่างให้เรียบร้อยแล้วครับ เราไม่ต้องติดเองครับ อันนี้แบตเตอรี่ LiPo สี่ เอส เครื่องชาร์จ Hot อาร์ ซี Balance Cell ชาร์จได้ไวมาก ชาร์จดีมากครับ เรามาดูชุดหางนะครับของ Fly Wing ปุ่มเป็นอลูมิเนียม มีกล่อง จี พี เอส ติดมาให้เรียบร้อย ฟินตั้งเป็น Kevlar อันนี้เรามาดูตัวลำแล้วครับ Fly Wing หกสิบ เอ็ม มอเตอร์ Fly Wing ปลั๊กเหล็กรุ่นใหม่ ปลั๊กปากีมาให้เรียบร้อย กอง เอช วัน จากโรงงานต่อสายเรียบร้อยให้หมดแล้วครับ ชุดกลางอลูมิเนียม ซี เอ็น ซี เซอร์โวจากโรงงานนะครับ สามตัวยกพิษ จี ดี ดับเบิลยู คุณภาพดี เราจะมาดูพร้อมๆกันตั้งแต่แกะก่อนจนถึงประกอบเสร็จใช้เวลานานขนาดไหนครับอันนี้เราประกอบเสร็จแล้วครับ ใช้เวลาแค่ ห้า นาที ตอนนี้ก็พร้อมบินแล้วครับ ทำงานปกติครับ เดี๋ยวเราจะออกไปกลางแจ้งลองบินกับใช้ระบบของวิทยุครับ จะมาลองบินทดสอบบินว่าใช้วิทยุเป็นยังไงมั่ง ใช้ง่ายไหม บินเป็นยังไงมั่งครับอันนี้หมวด จี พี เอส ครับ ลองหมวดปีนกลมๆ มา เปลี่ยนเป็นเลขแปดครับ ปั๊บ อ่า อ่า อยากแบบว่าถ่ายท้องแล้วแค่ก็เดินทาง